มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
First blood.
ขอบคุณนะ
skill cooldown อยู่
พบศัตรูแล้ว
ขอบคุณนะ
Triple kill.
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
เยี่ยมเลย
First blood.
ขอบคุณนะ
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
พบศัตรูแล้ว
Double kill.
ขอบคุณนะ ขอของหน่อย
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
First blood.
ขอบคุณนะ
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
Double kill.
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
First blood.
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
Triple kill.